สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเอเวอร์ตัน คู่นี้แข่งขันกันในวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตามเวลาบ้านเรา ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรังเหย้าของสเปอร์นั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้ว 3 นัดโดยฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 0 เกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันเป็นรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนปี 2562 นัดนี้เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ ผลออกมาเสมอกันไป 1-1 ส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 6 และแพ้ไปถึง 8 เกม หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม ฟอร์มค่อนข้างไม่ค่อยดีในช่วงนี้ของสเปอร์ โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปี 2563 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ นัดนี้เชฟฟิลด์กดสเปอร์ไป 3-1 เรามาดูในส่วน 20 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 8 เสมอ 6 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม ฟอร์มถือว่าโอเค โดยมีเกมที่น่าสนใจคือเมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ นัดนี้เอเวอร์ตัน ชนะไป 2-1 และในส่วนของคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่สเปอร์ต่อปป หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะพบว่าสเปอร์ฟอร์มไม่ค่อยดีเลย ต่างจากเอเวอร์ตันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน โดยทีมเยือนสามารถชนะเลสเตอร์ ชนะนอริชและก็เสมอลิเวอร์พูล ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียว จากเรทราคาที่เปิดมาสเปอร์ค่อนข้างไม่ดีในช่วงนี้ จึงขอเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันน่าจะปลอดภัยกว่า และถ้าหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำคู่นี้ จากเรท standard 3 ลูก ผมได้ย้อนดูสถิติการพบกัน ถือว่าเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ผมเชื่อว่ายังไงในคู่นี้ต้องยิงกันเยอะแน่นอน ขอเชียร์ไปที่สกอร์สูง เรามาต่อกันในคู่ที่2นะครับ โดยรายการที่ผมสนใจอยู่ที่ลาลีกาสเปน คู่ที่ผมเลือกไว้คือเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนเออิบาร์ คู่นี้เตะกันในคืนวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 3ของบ้านเรานั่นเอง โดยเซบีย่าเปิดสนามเอสตาดิโอ รามอน ซานเชส ปีคอนรังเหย้าของเขานั่นเองเพื่อรับการมาเยือนของเออิบาร์ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้ว 3 นัด โดยเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม โดยเกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในรายการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 27 เดือนกันยายนปี 2562 นัดนี้เออิบาร์เปิดบ้านชนะเซบีย่าไป 3-2 สถิติ 20 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 10 และแพ้ไป 4 เกม หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 4 และไม่แพ้เลย ดูจากสถิติแล้วค่อนข้างหนักไปทางเสมอเลยทีเดียว โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้ลากาเนสเปิดบ้านพ่ายเซบีย่าไป 0-3 เราไปดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้น ฟอร์มค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ในการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้เออิบาเปิดบ้านพ่ายโอซาซูน่าไป 0-2 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เซบีย่าต่อ 1 ลูก หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะพบว่าเซบีย่าจะหนักไปทางเสมอ และก็เออิบาจะแพ้ชนะเสมออยู่ในระดับเดียวกัน แต่หากมาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดที่พบกัน พวกเขาชนะเสมอแพ้อย่างละ1เพราะฉะนั้นนัดนี้เป็นเกมบ้านใครบ้านมันแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ผมจึงขอเชียร์ไปที่เซบีย่าแน่นอนในวันนี้ และหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากการที่ผมไล่ดูสถิติการพบกันมาคู่นี้ยิงเกิน 3 ลูกกันทุกนัด เชื่อได้ว่านัดนี้สกอร์ต้องสูงอีกเช่นเคย จึงขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ โดยเกมที่ผมสนใจอยู่ที่ศึกกรีซซูเปอร์ลีก โดยผมเลือกไปที่ลาริซ่าเปิดบ้านพบกับพานิโอลินอสนะครับ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรา โดยลาริซ่าเปิดสนาม AEL FC Arena รังเหย้าของเขาในการต้อนรับทีมเยือนอย่างพานิโอนิออสนะครับ สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้ว 5 นัดนะครับโดยเจ้าบ้านชนะไป 2 เสมอ 0 และแพ้ไป 3 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในศึกกรีซซูเปอร์ลีกวันที่ 22 เดือนธันวาคมปี 2562 นัดนี้ลาริซ่าเปิดบ้านชนะพานิโอนิออสไป 2-0 ในส่วน 20 เกมหลังสุดของทีมเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 6 และแพ้ไปถึง 9 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 และแพ้ไป 3 เกมถือว่าฟอร์มค่อนข้างกลางๆโดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่ รายการกรีซซูเปอร์ลีกวันที่ 30 เดือนมิถุนายนปี 2563 นัดนี้ อะโตมิตอสเปิดบ้านชนะลาริซ่าไป 3-0 เรามาดูในส่วน 20 เกมของทางทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 5 และแพ้ไปถึง 11 เกมเลยทีเดียวดูสถิติ
หาก
5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลยว่าฟอร์มค่อนข้างดีกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อย
ถึง
และในส่วนของคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่พาริโอนินอสต่อ 1 ลูกเลยทีเดียว หากดูฟอร์ม5นัดหลังสุดแล้วจะพบว่าทีมเยือนจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนแต่ผมก็เชื่อได้ว่านัดนี้เจ้าบ้านจะแข็งแกร่งกว่าการต่อในเรทราคา1ลูกผมว่ามากไปผมขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้าน ลาริซ่าชนะได้ชัวร์และหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำผมเชื่อว่าในคู่นี้จากการพบกันมาทั้งหมด5นัดสกอร์เป็นในทางทิศทางที่ค่อนข้างน้อยจึงขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม ส่วนข้อมูลอื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ